สวัสดีครับ ผมนายทิติวัฒน์ กาญจนพิบูล รหัส ศูนย์ศูนย์สี่ มาจาก วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม แผนก ช่างยนต์ สาขาเทคนิคเครื่องกล
สวัสดีครับ ผมนายโลวีเย็นเยือกรหัส ศูนย์ศูนย์เก้า มาจากวิทยาลัยเทคนิคนครปฐม แผนก ช่างยนต์ สาขาวิชา เทคนิคเครื่องกลครับ
วันนี้จะมานำเสนอโครงงาน ชุดสาธิตเครื่องทำความเย็นจากแผ่นเพลเทียร์ ความเป็นมาสภาพอากาศของประเทศไทยในปัจจุบัน กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงจากภาวะโลกร้อน และทำให้ประชาชนส่วนใหญ่มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศมากขึ้น โดยเครื่องปรับอากาศปัจจุบันจะใช้คอมเพรสเซอร์เป็นอุปกรณ์อัดน้ำยาแอร์ ผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งเมื่อใช้ไประยะหนึ่งอุปกรณ์มีการชำรุดและรั่วซึมทำให้ไม่สามารถทำงานได้ จากปัญหาดังกล่าวผู้วิจัยจึงคิดสร้างชุด สาธิต เครื่องทำความเย็นจากแผ่นเพลเทียร์ ขึ้นเพื่อแก้ปัญหาโดยใช้คุณสมบัติร้อนเย็นของแผ่นเพลเทียร์นำมาใช้แทนคอมเพรสเซอร์ ในเครื่องปรับอากาศ วัตถุประสงค์เพื่อสร้างชุดสาธิตเครื่องทำความเย็นจากแผ่นเพลเทียร์ สอง เพื่อหาประสิทธิภาพ เครื่องทำความเย็นจากแผ่นเพลเทียร์ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจชุดสาธิต เครื่องทำความเย็นจากแผ่นเพลเทียร์
ครับชิ้นส่วนมีนี้นะครับหนึ่งมีตัววัดอุณหภูมิครับสองมีสวิตช์ปิดเปิดครับ สามมีตัวควบคุมความเร็วพัดลมครับ สี่มี ตัวควบคุมอุณหภูมิครับ อันนี้พัดลมฝั่งคอยเย็นครับ อันนี้เป็นพัดลมฝั่งคอยร้อนครับ แล้วจะมีปั๊มน้ำสองตัวครับ ระบบปั๊มน้ำเป็นระบบปิดครับ แล้วจะมีบล็อกน้ำสองตัวฝั่งร้อนกับฝั่งเย็นครับแล้วจะมีแผ่นเพลเทียร์สามแผ่นอยู่ระหว่างกลางนี่ครับ แล้วก็จะมี switching เอาไว้รับแปลงไฟ บ้านเป็นไฟสิบสองโวลต์ครับ ขั้นตอนการใช้งานมีครับหนึ่งเสียบไฟ ไฟบ้านครับ ก็ทำการเปิดสวิตช์ครับ แล้วมีตัวปรับความเร็วพัดลมครับ อันนี้จะเป็นฝั่งคอยเย็นครับจะมีพัดลมคอยระบายความเย็น แล้วอันนี้จะเป็นฝั่ง คอยร้อนครับแล้วจะมีพัดลมฝั่งคอยร้อน ก็จะมีปั๊มน้ำสองตัวครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำฝั่งคอยเย็นครับอันนี้เป็นปั๊มน้ำฝั่งคอยร้อน อันนี้เป็นฝั่งฝั่งเย็นครับนี่ฝั่งร้อนนี่แผ่นเพลเทียร์ แล้วจะมี switching ครับเป็น เอาไว้แปลงไฟ บ้านเป็นไฟสิบสองโวลต์ครับ เพราะเครื่องมีใช้ไฟสิบสองโวลต์ครับ หลังจากผ่านไปไปยังหลังจากผ่านไปสิบนาทีครับ อุณหภูมิก็ลดลงได้ประมาณ ยี่สิบสามจุดเจ็ด ครับ
ผลคาดว่าที่จะได้รับ หนึ่ง การใช้เครื่องทำความเย็นจากแผ่นเพลเทียร์มีประสิทธิภาพ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการทำความเย็นในระยะยาว สอง เครื่องทำความเย็นจากแผ่นเพลเทียร์ ไม่ใช้สารทำความเย็นที่เป็นอันตรายต่อชั้นโอโซน จึงช่วยลด ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ